สวัสดีค่ะ พี่แอนจากช่อง Ann Crochet Handmade นะคะ คลิปนี้พี่แอนจะพามาถักชายเสื้อนะคะ หรือลายริม จะถักริมแขนหรือริมชายเสื้อก็แล้วแต่นะคะ เมื่อเราได้เสื้อความยาวตามต้องการแล้วนะคะ ให้นำไหมมาผูก สำหรับลายนี้นะคะ ให้ผูกตรงคู่ที่3นะคะ ก่อนจะถึงคู่ที่3นะคะ อันนี้พี่แอนถนัดผูกให้แน่นนะคะ ก็แล้วแต่วิธีการของใครนะคะ เสร็จแล้วทำ X นะคะ ควักลงไปดึงกลับมาแล้วก็ปลด2นะคะ เสร็จแล้วโซ่5ค่ะแล้วก็ไป X ในห่วงถัดไปนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ X ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมคะ มันจะอยู่ตรงช่วงกลีบคู่ที่3นะคะ เสร็จแล้วทำโซ่5ค่ะ แล้ว X ในห่วงถัดไป แล้วโซ่5แล้ว X ในห่วงถัดไป แล้วโซ่5สังเกตว่าเรา X มาตั้งแต่เริ่มต้น4ครั้งแล้วนะคะ ห่วงนี้เราจะทำพอ1คอนะคะคือพัน1ครั้งแล้วควักลงไปและปลด2และปลด2นะคะ เรียกว่าพอ1คอ แล้วก็ทำโซ่5แล้วทำพอ1คอในห่วงถัดไปค่ะ ควักลงไปปลด2ปลด2นะคะ แล้วทำโซ่5ตรงนี้เป็นช่วงรอยต่อระหว่างดอก2ดอกนะคะระหว่างดอก2ดอกที่ต่อกัน ตรงนี้เราจะทำเป็นพอ2คอนะคะ เพราะว่ามันมีความลึกค่ะ พันหัวเข็ม2ครั้งแล้วควักลงไปแล้วปลด2แล้วปลด2รอไว้ก่อนนะคะ แล้วพันหัวเข็ม2ครั้งแล้วก็ไปควักในดอกถัดไปนะคะ ปลด2ปลด2แล้วก็รวบทีเดียวค่ะ แล้วก็ทำโซ่5ค่ะแล้วทำพอ1คอลงในห่วงถัดไปนะคะ ของอีกดอกหนึ่ง แล้วก็โซ่5แล้วทำพอ1คอ ลงในห่วงถัดไปนะคะ จะสังเกตว่าเราทำพอ1คอ2ครั้งแล้วก็ทำพอ2คอ2ครั้งนะคะ หลังจากนั้นโซ่5แล้วก็ x ค่ะ แล้วโซ่5แล้วก็ x ค่ะ แล้วก็โซ่5แล้วก็ x ค่ะ แล้วก็โซ่5แล้วก็ x เราจะ x ทั้งหมด4ครั้งนะคะ พอห่วงถัดไปแล้วก็ทำพอ1คอค่ะ พอ4ครั้งแล้วเราก็ทำพอ1คอลงไปนะคะ ในห่วงถัดไป1ครั้งแล้วโซ่5แล้วทำพอ1คอนะคะ ลงห่วงถัดไปเพื่อค่อยๆดึงความสูง ของไหมขึ้นมาให้เท่ากันนะคะ แล้วโซ่5แล้วทำพอ2คอค่ะรอบนี้พันหัวเข็ม2ครั้งควักลงไปนะคะ ในดอกฝั่งนี้ก่อนค่ะปลด2ปลด2รอไว้ค่ะแล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้งไปลงอีกดอกหนึ่งนะคะปลด2ปลด2แล้วรอบนี้ปลดทีเดียวพร้อมกันเลยนะคะ แล้วโซ่5แล้วทำพอ1คอค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ค่อยๆดึงความสูงขึ้นมานะคะ ให้เพื่อนๆทำวน รอบเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าไม่ทันค่อยๆกรอหยุดนะคะ พอเราจบแถวนะคะก็ทำโซ่5นะคะ แล้วก็มา ลอดห่วงในหลักแรกนะคะดึงไหมลอดผ่านเลยค่ะ เสร็จแล้วเลื่อนห่วงไปใน หลักถัดไปนะคะ ในห่วงถัดไปค่ะ แล้วก็ทำโซ่3แล้วทำพอ1คอลงไป ทำพอ1คอลงไปนะคะ รวมกับโซ่ด้วยทั้งหมดเป็น4ครั้งนะคะ พอได้4หลักแล้วนะคะ เราทำโซ่1ค่ะ แล้วก็ทำพอ1คอลงในห่วงถัดไปค่ะ2หลักแล้วนะคะ3หลัก4หลักค่ะ แล้วก็ทำโซ่1ขั้นนะคะแล้วก็ทำพอ1คอลงในห่วงถัดไปค่ะ แถวนี้เราจะทำพอ1คอแล้วก็โซ่1ขั้น ในทุกห่วงเลยนะคะทำแบบนี้ตลอด ทั้งแถวเลยนะคะ ทำพอ1คอลงไปในห่วง4หลัก และโซ่1ขั้น ค่ะแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆทำต่อไปเลยนะคะวนรอบค่ะเดี๋ยวมาเจอกันตอนจบแถวนะคะอันนี้พี่แอนก็ทำมา รอบแล้วนะคะ เวลาจบแถวนะคะ ทำโซ่หนึ่งเสร็จแล้วควักลงใน หลักแรกนะคะ แล้วก็ทำโซ่ขึ้นมาค่ะ โซ่5นะคะแล้วก็ไป X ในช่องที่เราทำโซ่1ไว้นะคะทำโซ่5แล้วก็ไป X ค่ะ ในช่องว่างที่เราทำโซ่1ขั้นไว้ค่ะ โซ่5แล้วก็ไป X ค่ะ โซ่5แล้วก็ X ค่ะ เราจะทำแบบนี้วนรอบนะคะเหมือนเดิมค่ะ แถวนี้ทำโซ่5แล้วก็ X รอบนะคะ นี้พี่แอนก็ทำมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาจบแถวค่ะ จบแถวแล้วก็ไปควักในหลักแรกนะคะ แล้วก็ทำโซ่ขึ้นมาเริ่มแถวใหม่นะคะ ทำโซ่5นะคะ ไปลอดห่วงกับหลักแรกนะคะ เสร็จแล้วเราก็เลื่อนห่วงไปค่ะ เราขึ้นแถวใหม่กันนะคะโซ่1โซ่3นะคะเราทำพอ1คอลงไปค่ะ อันนี้จะวนเหมือนเดิมเลยนะคะทำพอ1คอรวมโซ่ด้วยเป็น4หลักแล้วก็ขั้นด้วยโซ่1นะคะ แล้วทำพอ1คอลงหลักถัดไปค่ะ ช่องละ4หลักนะคะแล้วขั้นด้วยโซ่1แล้วทำพอ1คอ4หลักค่ะ แล้วขั้นด้วยโซ่1ค่ะ จะเหมือนแถวแรกเลยนะคะทำวนไปค่ะ ให้เพื่อนๆทำ สลับกันไปนะคะให้ได้3แถวนะคะ ให้ได้พอ1คอ3แถวแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเมื่อเราได้ พอ1คอ3แถวแล้วนะคะ เราก็จะมา ขั้นด้วย โซ่5นะคะแถวถัดไป เหมือนเดิมเลยค่ะ โซ่5แล้วก็ x ในโซ่1ที่เราทำไว้นะคะ โซ่5แล้วก็ x ค่ะ ค่ะ พอเพื่อนๆทำแบบนี้วนจนจบแถวแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนจบแล้วก็ขึ้นแถวใหม่กันค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็มาจบแถวกันนะคะทำโซ่5แล้วก็มา ลอดห่วง ตรงหลักแรกนะคะ เสร็จแล้วเลื่อนห่วงไปค่ะ2ครั้งนะคะ เลื่อนห่วงก็คือควักลงไปแล้วก็ดึงไหมลอดผ่าน หลังจากลอดห่วงแล้วก็ทำโซ่5แล้วมา X ในหลักถัดไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มทำดอกกันนะคะ ให้นับจากจุดเริ่มต้นมานะคะ1 2 3จะตรงกับห่วงที่3นะคะ ดอกของเราก็จะอยู่ตรงนี้ เราทำพอ1คอนะคะโดยพันหัวเข็มควักลงไปปลด2ปลด2นะคะ ทำครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5ครั้งที่6ครั้งที่7ก็จะได้7หลักนะคะในช่องเดียวกันเสร็จแล้วเราไป X ในห่วงถัดไปค่ะ เราก็จะทำเป็นลายพัดขึ้นมาตรงนี้นะคะ แล้วทำโซ่5ค่ะ ไป X ในหลักถัดไปในห่วงถัดไปนะคะ แล้วโซ่5แล้วไป X ในห่วงถัดไป แล้วโซ่5ไป X ในห่วงถัดไป เราก็จะได้ลายพัด1ลายแล้วก็มีห่วง3ห่วงนะคะหลังจากนั้นเราก็จะทำพอ1คอลงไปในห่วงนี้นะคะ ทำแบบเดิมเลยค่ะ ทำพอ1คอลงไป7หลักนะคะ เรา พอได้7หลักแล้วเราก็จะมา X ในห่วงถัดไปค่ะแล้วก็ทำโซ่5ไป X ในห่วงถัดไป โซ่5ไป X ในห่วงถัดไป2ห่วงแล้วนะ โซ่5ไป X ในห่วงถัดไป ได้3ห่วง พอครบ3ห่วงเราก็จะทำลายพัดต่อเลย โดยทำพอ1คอนะคะ ลงไปในห่วงนี้เลยนะคะ7หลักค่ะ พอได้ครบ7หลักแล้วเราก็ไป X ในห่วงถัดไปนะคะ แถวนี้ให้เพื่อนทำ แบบนี้สลับ กับทำห่วง วนไปโดยรอบเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนจบกันค่ะ หลังจากที่เราถักมาได้แล้วนะคะ เราก็จะได้ดอกลายพัด ด้านหน้าด้านหลังนะคะ ตรงกันนะคะ เท่ากัน ค่ะ ลองจับดูนะคะ ค่ะ แล้วก็ มาจบแถวกันนะคะ โดยทำโซ่ขึ้นมานะคะ2ครั้งนะคะ แล้วเราก็ทำพอ1คอลงไปตรงหลักแรกนะคะ จุดเริ่มต้นของเรา ก็จะได้ตรงกลางพอดีนะคะ ทีนี้เราก็ขึ้นโซ่5นะคะ แล้วไป X ในห่วงถัดไป ทำโซ่1แล้วทำพอ1คอลงในหลักแรก แล้วทำโซ่1ขั้นแล้วทำพอ1คอลงหลักถัดไป ทำโซ่1ขั้นแล้วทำพอ1คอทำแบบนี้ ลงให้ครบทุกหลักนะคะ7หลัก เหมือนเดิมเลยค่ะ ค่ะ หลักที่7นะคะ พอหลักที่7เสร็จแล้วทำโซ่1ขั้นแล้วก็ไป X ในห่วงถัดไปค่ะ เราก็ทำแบบนี้สลับกันนะคะ เราทำโซ่5 X ในห่วงถัดไป ทำโซ่5แล้ว X ในห่วงถัดไป ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ทำลายพัดเสร็จขั้นด้วย โซ่5 2ห่วงนะคะ ทำโซ่1แล้วทำพอ1คอ ลงไปในหลักแรก ทำโซ่1ทำพอ1คอลงหลักแรกหลักที่2นะคะ แล้วโซ่1ทำพอ1คอ ทำแบบนี้สลับให้ครบ ทุกหลักค่ะ7หลัก พอได้7หลักแล้วเราทำโซ่1และไป X ในห่วงถัดไป แบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆทำแบบนี้วนรอบเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนจบนะคะทำโซ่2ทำพอ1คอ มาลงตรงจุดเริ่มต้นนะคะของห่วงแรกนะคะ ก็จะได้อยู่ตรงกลางพอดีนะคะไหม เสร็จแล้วทำโซ่5ก็ไป X ในห่วงถัดไป อย่างนี้นะคะ ข้างล่างจะ3ห่วง2ห่วงแล้วขึ้นมาเป็น1ห่วงนะคะ ทำตรงนี้นะคะ ทำโซ่2ทำพอ1คอลงหลักแรก แล้วทำโซ่3ทำพอ1คอ ลงด้านหลังนะคะ ลงในช่องด้านหลัง2ครั้งรวมกันเป็น3ครั้งนะคะ ทีนี้ก็ทำพอ1คอลงหลักที่2ทำโซ่ขึ้นมา3แล้วทำพอ1คอ ลงห่วงด้านหลังนะคะ ทำพอ1คอลงไปทั้งหมด3ครั้งค่ะ พอได้3ครั้งเราก็ทำพอ1คอไปลงหลักถัดไปค่ะ พอได้พอ1คอแล้วเราก็ทำโซ่3ขึ้นมา แล้วเราก็มาทำพอ1คอในห่วงด้านหลังนะคะ ห่วง ที่เว้นช่องว่างไว้นะคะ โซ่3แล้วทำพอ1คอ ลงไป3ครั้งนะคะ เสร็จแล้วทำพอ1คอนะคะ ลงไปในห่วง ด้านหลังที่อยู่กับหลักนะคะที่อยู่ติดกับหลัก ทำพอ1คอลงหลักถัดไปค่ะ โซ่3ขึ้นมาและทำพอ1คอ ลงในห่วงด้านหลังหลักนะ รวมโซ่ด้วยก็3ครั้ง ทำพอ1คอลงหลักถัดไป ทำโซ่3ทำพอ1คอมาลงด้านหลังห่วงนะคะด้านข้างๆนะคะ ทำเหมือนเดิมนะคะให้ครบทุกหลักค่ะ เมื่อได้ครบทุกหลักแล้วนะคะ เราทำโซ่2ขึ้นมา แล้วก็ไป X ในห่วงถัดไปเลยค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ ทำโซ่5แล้วก็ไป X ในหลักถัดไป ทำโซ่2แล้วทำพอ1คอลงหลักแรก ทำโซ่3ขึ้นมาค่ะ แล้วทำพอ1คอมาลงช่องว่างด้านหลัง หลักนะคะ แล้วก็ทำหลักถัดไปค่ะ พอ1คอลงไป โซ่3แล้วทำพอ1คอมาลงด้านข้างห่วงค่ะ เราจะทำเหมือน ดอกแรกเมื่อกี้นะคะ เราก็จะมาเก็บหลัก แบบนี้ให้ครบทุกหลักเลยค่ะ ค่ะ พอได้แล้วนะคะ เดี๋ยวหลักสุดท้ายก่อนค่ะ ทำพอ1คอลงไปแล้วก็ทำโซ่3ขึ้นมา แล้วทำพอ1คอมาลงห่วงข้างหลังหลักนะคะ ทำให้ครบทุกหลักนะคะ ทำแบบเดิมเลยค่ะ พอได้แล้วทำโซ่2แล้วไป X ในห่วงถัดไป ก็ทำแบบนี้นะคะทุกดอกเลยค่ะ งานของเราก็ออกมาลักษณะแบบนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากช่วยกดติดตามกดไลค์ให้ช่องพี่แอนด้วยนะคะ